หลายคนที่เริ่มทำธุรกิจอ่ะจะไม่รู้ว่าเราสามารถขอสินเชื่อในนามบุคคลเพื่อไปทำธุรกิจได้นะ แล้วมันแตกต่างจากสินเชื่อส่วนบุคคลยังไง สินเชื่อเพื่อทำธุรกิจอัตราดอกเบี้ยจะถูกกว่า สินเชื่อส่วนบุคคล ทีนี้หลายคนเข้าใจว่าอ้าวไม่ได้มีบริษัทแล้วจะไปขอเงินกู้แบงก์ขอสินเชื่อแบงก์ได้หรอ วินพูดเลยนะว่าทำได้ แบงก์ไม่ได้ต้องการเอกสารจดบริษัทของคุณ แบงก์ต้องการเอกสารที่แสดงว่าคุณมีรายได้ คุณทำธุรกิจจริง คุณมีกำไรขาดทุนเพียงพอที่จะจ่ายหนี้แบงก์ได้ไหม นี่คือสิ่งที่เจ้าของธุรกิจต้องพิสูจน์ให้ได้ ไม่ต้องมีหลักประกันคุณก็ขอสินเชื่อได้ ถ้าคุณเข้าใจหลักการคิดของแบงค์รู้แบงค์รู้เรากู้ร้อยครั้งผ่านร้อยครั้ง ใครยังไม่เข้าใจนะ ไปติดตามรายการตีท้ายแบงค์นะคะ วินทำรีวิวสินเชื่อ product โปรแกรมของธนาคารให้เยอะมาก เพิ่งเปิดบริษัทไม่ถึง สาม ปีก็ขอสินเชื่อได้ ไม่มีหลักประกันก็ขอสินเชื่อได้ ดอกเบี้ยต้องคุยยังไงดูยังไง แล้ว อี พี ล่าสุดเป็นเรื่องของแก่นของการขอสินเชื่อ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรใช้แก่นนี้ในการวางแผนทางการเงินของตัวเอง เพราะฉะนั้นต้นทุนของสินเชื่อส่วนบุคคลอะสินเชื่ออุปโภคบริโภค ดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก บางทีดอกเบี้ยเยอะกว่ากำไรที่คุณจะได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคิดดีๆ ก่อนที่จะขอสินเชื่อวางแผนทางการเงินให้เป็น แล้วมันจะเป็นเงินในการเลเวลเลทธุรกิจของคุณได้ อย่าลืมติดตามนะตีท้ายแบงค์